พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันและเธอได้มาคู่กัน โอ้ฉันลอยคงเป็นเนื้อคู่ หรือเปล่าสวัสดีค่ะสวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง วันนี้ตามคำขอเนาะจะมาพูดเรื่องประสบการณ์ความรัก ความรักเนี่ย มันไม่มีนิยามนะ สุข ทุกข์มันขึ้นอยู่กับ หัวใจ ของแต่ละคนว่าใครจะทนได้มากกว่ากัน นะคะ รักมากก็แค้นมาก นะเราจะมี ละครหรือนวนิยายเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันจะมี รักในรอยแค้นนะคะสุดแค้นแสนรัก ทั้งรักทั้งเกลียด อะไรกันก็คือ ทนอ่ะ คือทั้งรักทั้งเกลียดคืออะไรวะ ยังไงเอาสักอย่างหรือสุดแค้นแสนรักอ้าวแค้นเหรอ แค้นแล้วก็ยังรักนะยังไงอ่ะ นะรักในรอยแค้นแปลว่าอะไรสร้างความแค้น ในความรักเหรอเนี่ยมันวุ่นวาย มันวุ่นวายเพราะอะไรเพราะมันเอามาพันกันไง แต่ถามว่ามันแยกจากกันได้ไหมแยกไม่ได้ แยกไม่ได้เลยใคร ไม่เคยมีความรัก หรือไม่เคยอกหักจะไม่เข้าใจคนที่เขาอกหัก แล้วจะไม่เข้าใจว่า ความรักมันเป็นอย่างนี้เองนี่เหรอ ความรักมันหวานชื่นมันขมขื่น มันเหมือนอยู่ในสวรรค์และในนรก ช่วงจังหวะเวลา ไม่มีใคร สมหวังได้ตลอดชีวิตและไม่มีใคร ผิดหวังได้ตลอดชีวิต ครั้งหนึ่งนะ มันก็จะมีเรื่องราวที่ ความรักของเด็กสาวคนหนึ่งซึ่ง innocent บริสุทธิ์ ถูกเลี้ยงมาอยู่ในครอบครัวที่ มีความอบอุ่นพอประมาณแล้วเขาก็ยังไม่เข้าใจโลกเขายังไม่เข้าใจโลกเลยนะ เขาคิดว่าในโลกนี้มันก็ สวยงามเหมือนที่เขาอยู่กับพ่อแม่เขาพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ วันหนึ่ง ในโลกของความสวยงามของเขา มันได้ถูกฉีกออกจากชายหนุ่มคนหนึ่ง เด็กสาวคนนี้นะแต่ว่าตั้งแต่อยู่เนี่ยเขาอยู่ในครอบครัวปานกลาง ปานกลางค่อนข้างดีนะคะ เรียนระดับมหาลัยในมหาลัยที่ มีชื่อเสียง พ่อแม่เขาเรียกโบราณเขาใช้คำว่าไข่ในหิน เลี้ยงแบบนี้เลยแล้วเขาก็เป็นเด็กที่ไปไหนนุ่งกระโปรงยาวใส่เสื้อผูกคอถือภาชนะ เด็กสมัยโบราณเขาจะถือภาชนะกันนะเขาไม่มีการใช้กระดาษทิชชู่ถือภาชนะกันเรียบร้อย พ่อไปรับแม่มาส่งอะไรจะเป็นแบบนี้พอมีอยู่วันหนึ่งเขาดันได้ไปพบเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นลักษณะเหมือนนักเลงหรือเป็นนักดนตรีอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เรียกแบบถ้าเป็นนักดนตรีนะก็เป็นฮิปฮอปหรือไม่ก็แรปนะคะเพราะถ้าแล้วคุณมองเนี่ยฮิปฮอปกับแรปอะย้อนกลับไปเมื่อ40 ปีที่แล้วพ่อแม่ไม่มีใครรับได้ นะสังคมไทยยังไม่จะเคยเจอพวกนี้มันจะเหมือนพวกฮิปปี้จากอเมริกาอะไรแบบเนี้ยเขาก็เป็นห่วงกังวลลูกมากแต่คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขา ลูกเขาที่เป็นคนเรียบร้อยคุณแม่คะคุณแม่ขาเจอผู้ชายคนนี้ปุ๊บ โลกไม่เคยเจอเคยเจอแต่โลกที่นิ่มนวลสะอาดใสบริสุทธิ์พูดจาไพเราะไปเจอผู้ชายคนนี้ พูดจาแบบ มีหยาบหยาบคล้ายๆนิดๆมีความเถื่อนหน่อยๆปากว่ามือถึง จับปุ๊บจูบปั๊บ จูบปั๊บเสียบปุ๊บอะไรแบบเนี้ยก็ตกใจในอาการตกใจก็รู้สึกตื่นเต้นแปลกและก็มีความสุขอันนี้เป็นเรื่องของเพศสัมพันธ์ relationship นะคะซึ่งคนโบราณมันไม่เคยเจอแล้วบางคนเนี่ยพอมันเจอแล้วมันก็มันเหมือนอย่างที่บอกไงเอ๊ยยังไงสุขหรือเปล่าอันนี้คือความรักไหมหรือคือความสุขหรือทำไมเวลาเราถูกกอดถูกหอมถูกจูบจากเพศตรงข้ามเรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขเลยมันคือความรักหรือเปล่าหรือมันคือความต้องการทางอารมณ์เท่านั้น มันอยู่คู่กันค่ะ มันมาด้วยกันมันมาด้วยกัน นะคะ ทีนี้ยังไงอ่ะ ปรากฏว่า วันหนึ่งทุกคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงและในแวดวงเพื่อนบ้านตกใจมากเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้นุ่งกระโปรงสั้นปิด สั้นเสมอใช้คำว่าสั้นเสมอได้เลยนะกระโปรงพีชสั้นเสมอ เสื้อนักศึกษาตัวใหญ่โคร่งแล้วก็ยัดใส่ในกันนะแล้วกระโปรงสั้น แล้วก็ปล่อยผมฟู นะคะแล้วก็เดินมากับแฟนหนุ่มตอนนั้นคือจะเรียนเริ่มปี 2ละ พ่อแม่เขา ช้ำใจมากเลยคุณเขาเลี้ยงลูกเข้ามาอย่างดีมากเลยนะ แล้วปรากฏว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็แค้นพ่อแม่ก็แค้นใจ ก็ไปเอาตำรวจมาจับผู้ชายคนนี้ มาจับผู้ชายคนนี้ด้วยข้อหา ชั่วโมงนั้นก็อาจจะเป็นข้อหาที่แบบ มัน น้องเขาถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันยังไม่18มั้ง ปีไหนน่าจะปีประมาณปีหนึ่งไม่น่าจะปีสองยังไม่18อะไรอย่างเงี้ยก็เดินมาจับมาเคลียร์ให้แยกห่างออกจากกันอะไรต่ออะไรแบบเสร็จโหพิษรักอันนี้ร้ายแรงมากคุณรู้ไหม สิ่งที่เขาทำตรงนี้ลงไป ทำให้เกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นก็คือ สุดท้ายลูกสาวเขาก็หนีตามผู้ชายคนนั้นไปเลยคือขอร้องให้พ่อแม่เนี่ย ให้ปล่อยออกมาก่อนแล้วก็จะทำตัวดีก็ไปโกหกพ่อแม่นะคะ พอโกหกเสร็จพ่อแม่ก็ไปยอมไปถอนแจ้งความอะไรต่ออะไร ลูกสาวขโมยเงิน ขโมยทรัพย์สมบัติเท่าที่หาได้สร้อยแหวนเงินทองนาฬิกาอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะ ขนแล้วก็หนีไปกับผู้ชายคนนี้ หนีหายไปจากบ้านประมาณ 2-3 ปี 2-3 ปี พ่อแม่เขาก็ตามตามตามกว่าจะเจอจนกระทั่งพอไปเจอก็ไปพบแบบ ลูกสาวเขาอะไปทำงานกลางคืนแล้วก็เลี้ยงผู้ชายคนนี้ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ตบตีแล้วผู้ชายคนนี้ก็มีผู้หญิงคนอื่น นะ ไปเจอลูกก็อายพ่อแม่แล้วก็เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำ ก็ตั้งใจแล้วว่าจะ กลับตัวกลับใจและกลับมาอยู่กับพ่อแม่นะตอนนั้นก็มาอายุ20ต้นๆการเรียนเขาไม่ได้เรียนแล้วนะ เขากำลังจะกลับ พ่อแม่ไปรับแล้วตัวผู้ชายเดินมากับแฟนใหม่ แล้วมันก็มาเห็นว่าพ่อแม่มารับมันเข้ามาแล้วก็มาดึงตัวไปเขาบอกนี่เมียเขาเอาไปไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ผู้หญิงก็บอกว่าไม่เอาฉันเลิกกับเธอแล้วไม่เอาฉันจะไปอยู่กับพ่อแม่ฉันแล้วเธอมีคนใหม่แล้วก็ไปเถอะ ฉันไม่ไหวกับเธอแล้วผู้ชายทำไงก็รู้แบบมันตบอันนี้พ่อแม่เขาเล่าให้ฟัง ตบผู้หญิงแบบตบแบบสะบักสะบอมเลยอะซ้อมเลยว่า ผู้หญิงอะเขาก็รักมากนะเขาก็ทนจนกระทั่งแบบว่า สุดท้ายเนี่ย แม่เขาก็ไปอุ้มลูกเขาขึ้นมาแล้วผู้ชายคนนี้ก็ชากแม่เขาก็ตบแม่เขาคุณรู้ไหมผู้หญิงนี่ทำไม หันไปคว้ามีดแล้วก็แทงผู้ชายคนนี้เลย แทงแบบชนิดนี้ว่า จ้วงแทงแบบที่เราดูในหนังเนี่ยนะเป็น10 10 20 แผลเลย แล้วก็พูดทำนองว่า เหมือนกับ เขาทนทุกข์กับความแค้นที่ผู้ชายคนนี้ ทำไว้กับเขาเนี่ยมาก มากพอแล้วซึ่งแล้วเขาทนได้เพราะเขาถือว่าเขา หาเรื่องเองแต่พอเขาเห็น ทำกับแม่เขาที่แม่เขาที่ให้อภัยเขา กลับมารับเขากลับไปอยู่โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยก็ตามแม้ว่าเขาจะขโมยเงินอะไรของมันมาสารพัดเนี่ย ทำให้เขาความแค้นมันปะทุไงมันระเบิด ผู้ชายคนนั้นก็ตาย ลูกสาวติดคุก อันนี้มันเป็นเรื่องวิบากกรรมเป็นเรื่องของดวงดาว ที่มันพาให้ชีวิต ระทมทุกข์ระทมรักนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ ความ เขาเรียกอะไรอะ ถ้ามองในแง่นี้นะพี่ว่าสมัยก่อนการเลี้ยงลูกอยู่ในกรอบมากเกินไปมันก็ทำให้ เวลาที่เด็ก บุตรหลานของเราออกไปอยู่นอกกรอบแล้วเนี่ยเขาจะตกใจเขาจะไม่เคยเจออ้าวอันนี้มีในโลกนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอมีอย่างนี้ด้วยมีอย่างนี้แล้วเขาก็จะหลงไปได้ง่ายหลงมาได้เร็วแล้วเขาก็จะมามองหันอากาศมองว่าเราขังเขาอยู่ในกรอบ ทำให้เขาเกิดความรู้สึกไม่ดีกับเรา แล้วสุดท้ายความรู้สึกแบบนี้มันก็ทำให้เราสูญเสียคนรักด้วยกันทั้งสองฝ่าย อันนี้พี่เล่าเป็นลักษณะคาบเกี่ยวเนาะรักของพ่อแม่ที่มีกับลูกรักของลูก ที่มีกับพ่อแม่และรักของหญิงสาวที่มีต่อชายหนุ่มที่เขา หลงรักคิดว่าเป็นพระเจ้าหอบเงินหอบทองหนีตามกันมานะคะจนกระทั่งชีวิตต้องบรรลัยภัยพิบัติไป ติดคุกติดตารางโดยเขาเรียกอะไรอารมณ์รักอารมณ์แค้นมันพาไป อันนี้เป็น เรื่องที่หนึ่งนะคะ ขอเบรกก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่องที่สองจะตามมา